ค่ะ จะเป็นการแนะนำการสมัครรางวัลบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมนะคะ เมื่อเข้าสู่ระบบนะคะ ผ่าน ยู อาร์ แอล การสมัครรางวัลเลิศรัฐนะคะ ก็จะมีหน้าจอการล็อกอินนะคะขึ้นมา ก็จะมีปุ่มเข้าสู่ระบบด้วย Digital ไอ ดี นะคะ ผู้ที่จะสมัครหรือเข้าระบบก็สามารถสำรวจตัวเองนะคะ ว่ามีบัญชี Digital ไอ ดี แล้วหรือยังนะคะ กดเข้าสู่ระบบนะคะ สำหรับผู้ที่มีบัญชี Digital ไอ ดี แล้วนะคะ ก็สามารถกรอกบัญชี Digital ไอ ดี เข้าไปแล้วกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะสำหรับผู้ที่ไม่มีบัญชี Digital ไอ ดี สามารถกดลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ทำการลงทะเบียนจนเสร็จสิ้นกระบวนการ และติดต่อขอรับโทเค็นจากผู้ดูแลระบบกพรได้ และนำกลับมาล็อกอินนะคะ ใส่โทเค็นเข้าไปนะคะ แล้วก็จะสามารถเข้าสู่ระบบได้นะคะ เมื่อกดเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้าแรกนะคะ ที่จะเป็นแบนเนอร์หรือเป็นการประกาศรับสมัคร หรือการประชาสัมพันธ์ต่างๆ จากระบบนะคะ ส่วนของการรับสมัครรางวัลนะคะ จะมีเมนูด้านซ้ายมือนะคะ ชื่อว่าสมัครรับรางวัลนะคะ เมื่อกดเข้าไปก็จะมีข้อมูลนะคะ ผู้ใช้งานนะคะ แล้วก็รายการใบสมัครของท่านนะคะ ก็สามารถตรวจสอบนะคะ ใบสมัครของท่านได้ หรือกดสมัครรับรางวัลนะคะ จากปุ่มด้านขวานะคะ ใต้ปุ่มค้นหานี่นะคะ กดเข้าไปนะคะ จะเป็นส่วนของการสมัครรางวัลบริการราชการแบบมีส่วนร่วมนะคะหนึ่งผลงานสามารถสมัครได้หนึ่งรางวัลนะคะหนึ่งสาขารางวัลและหนึ่งประเภทรางวัลนะคะ ห้ามส่งสมัครซ้ำ เมื่อกดเลือกรางวัลการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมแล้วนะคะ กดถัดไปค่ะ ก็ในส่วนนี้จะเป็นการเลือกประเภทรางวัลที่ต้องการสมัครนะคะ เช่นเดียวกันค่ะหนึ่งผลงานสามารถสมัครได้เพียงหนึ่งสาขาและหนึ่งประเภทรางวัลเท่านั้นนะคะไม่สามารถส่งซ้ำได้นะคะ ก็จะมีประเภทรางวัลเปิดใจใกล้ชิดประชาชนนะคะ ประเภทรางวัลสัมฤทธิผลประชาชนมีส่วนร่วมนะคะ ประเภทเรื่องลือขยายผลและประเภทร่วมใจแก้จนนะคะ ในส่วนของประเภทร่วมใจแก้จนนะคะ จะเป็นการกดถัดไปแล้วกดจะเป็นการดาวน์โหลดไฟล์นะคะ เพื่อให้ท่านไปกรอกตามแบบฟอร์มที่ได้รับการดาวน์โหลดไปนะคะนะก็จะเป็นกดถัดไปปุ๊บก็จะได้ใบสมัครร่วมใจแก้จนไปนะคะ ในส่วนของประเภทอื่นๆนะคะ ก็เป็นเช่นประเภทรางวัลนะคะ เปิดใจใกล้ชิดประชาชน หรือประเภทรางวัลสัมฤทธิผลสามารถเลือกได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นประเภทรางวัลสัมฤทธิผลประชาชนมีส่วนร่วมเนี่ย ก็จะต้องเลือกรูปแบบผลงานนะคะ โครงการที่ส่งสมัครด้วยนะคะ ก็จะมีเลือกกรณีการมีส่วนร่วมของประชาชน หรือกรณีการมีส่วนร่วมของประชาชน และผู้นำหุ้นส่วนความร่วมมือนะคะ หรือในกรณีที่เป็นประเภทเรื่องลือขยายผลนะคะ ก็ถ้าเมื่อกดเลือกแล้วนะคะ ก็ต้องเลือกประเภทการขยายผลด้วยเช่นกันนะคะ ก็จะมีขยายผลเชิงพื้นที่ เปิดใจใกล้ชิดประชาชนนะคะสัมฤทธิผลประชาชนมีส่วนร่วมนะคะ พัฒนาต่อยอดอย่างยั่งยืน ก็จะมีเปิดใจใกล้ชิดประชาชนนะคะสัมฤทธิผลประชาชนมีส่วนร่วม และประสิทธิผลเครือข่ายนะคะ อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ก็จะกดเลือกประเภทรางวัลเปิดใจใกล้ชิดประชาชนนะคะ ก็กดถัดไปนะคะ อ่ะเมื่อกดถัดไปแล้วก็จะมีข้อมูลผู้ใช้งานขึ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นข้อมูลผู้สมัครผลงาน เออข้อมูลผลงานค่ะขออภัย ก็จะต้องกรอกนะคะ หน่วยงานที่สมัครขอรับรางวัล หน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะ ชื่อผลงานนะคะ ต่อไปจะเป็นผู้กรอกข้อมูลผู้ใช้งาน ผู้ประสานงานนะคะ ก็จะมีผู้ประสานงานทั้งสิ้นสองคนนะคะ ที่จำเป็นต้องกรอกนะคะ ในกรณีที่มีมากกว่าสองนะคะ ก็สามารถหรือสามคนนะคะ ก็สามารถกดปุ่มเพิ่มผู้ประสานงานได้นะคะ ก็กรอกข้อมูลทั้งสามคนลงไปนะคะ หรือหากไม่ต้องการแล้วก็กดลบออกได้นะคะ ก็จะเป็นการกรอกข้อมูลนะคะ หน่วยงานที่สมัครขอรับรางวัลนะคะ หน่วยงานที่รับผิดชอบผลงานนะคะ ชื่อผลงาน ก็ต่อไปจะเป็นข้อมูลผู้ประสานงานนะคะ ตำแหน่งนะคะ สำนักกอง เบอร์โทรศัพท์นะคะ เบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ อีเมลค่ะ ไลน์ ไอ ดี นะคะ ผู้ประสานงานคนที่สองนะคะ ตำแหน่ง สำนักกองนะคะ เบอร์โทรศัพท์ อีเมลนะคะ ไลน์ ไอ ดี จากนั้นนะคะ ปุ่มจะมีทั้งหมดสาม สามปุ่มด้วยกันนะคะ ก็คือกดกลับนะคะ บันทึกฉบับล่าง กดถัดไปนะคะ หากกดกลับเนี่ย ข้อมูลจะไม่ถูกบันทึกนะคะ ก็ถ้าเกิดท่านยังต้องการเข้ามาแก้ไขให้กดบันทึกฉบับล่างไว้นะคะ นะคะ จากนั้นก็สามารถหรือสามารถกดปุ่มถัดไปได้เพื่อจะไปสเต็ปถัดไปนะคะ ในส่วนของอข้อมูลต่อมานะคะ ก็จะเป็นที่มาปัญหานะคะ ที่ต้องทำที่ต้องมีการเปิดระบบราชการนะคะ ก็สามารถใส่ข้อมูลลงไปได้นะคะ ใน text box ได้เลยนะคะ โดยที่กล่องไหนนะคะ ที่มีดอกจันสีแดงก็จะเป็นจำเป็นต้องกรอกนะคะ ถ้าไม่กรอกระบบจะไม่สามารถบันทึกได้นะคะ ไม่สามารถกดไปสเต็ปถัดไปได้นั่นเอง แต่สามารถกดบันทึกฉบับล่างได้นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นส่วนของ Text Editor หรือ Text Box นี้นะคะ ก็สามารถทำตัวหนานะคะ ตัวเอียงหรือว่าขีดเส้นใต้ได้นะคะ ความสำเร็จของการดำเนินการนะคะ ปัจจัยความสำเร็จ ผลงานโครงการนะคะ ความโดดเด่นของหน่วยงาน ในส่วนของลิงก์ YouTube ส่วนนี้ก็ถ้ามีนะคะ ก็สามารถกดปุ่มลิงก์นะคะ เพื่อที่จะใส่ข้อความแล้วก็ ยู อาร์ แอล ได้นะคะ จากนั้นกดเพิ่มลิงก์ค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็แสดงว่ามีลิงก์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถกดบันทึกฉบับร่างหรือว่ากดถัดไปได้เลย นะคะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนการกรอกมิติที่หนึ่งนะคะ ความสำคัญของปัญหา นะคะ มิติที่สองนะคะ การเปิดระบบราชการนะคะ มิติที่สามนะคะ ผลผลิตผลลัพธ์ผลกระทบนะคะ มิติที่สี่ความยั่งยืนค่ะ จากนั้นกดถัดไปได้เลย อ่ะทีนี้ระบบก็จะ บันทึกสำเร็จนะคะ กดตกลงค่ะ ก็จะไปสู่หน้า รายการใบสมัครของเรานะคะ ก็จะเป็นก็จะมีรายการขึ้นนะคะ ก็ว่าหน่วยงานใดชื่อผลงานอะไรนะคะ เมื่อสักครู่ที่กรอกไปเนาะ แล้วก็ประเภทรางวัลนะคะ สถานะยังเป็นแบบร่างอยู่นะคะ แล้วก็วันที่แก้ไขล่าสุดเนาะ สามารถนะคะกด ปุ่ม action นะคะ ที่เป็นจุดสามจุดนะคะ เพื่อแก้ไขข้อมูลต่อได้นะคะ ในกรณีนี้ก็จะเข้ามาสู่หน้าสุดท้ายที่เราในกะที่เราเพิ่งทำการบันทึกไปนะคะ สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้โดยการกดปุ่มกลับนะคะ มันก็จะระบบก็จะ next next กลับไปนะคะ เพื่อให้เราสามารถแก้ไขข้อมูลได้ หรือกดถัดไปต่อ เราก็เลือก เลือกการแก้ไขได้นะคะ จากนั้นก็กด บันทึกฉบับร่างได้นะคะ กดถัดไปจนจบจนจบสเต็ปได้นะคะ ก็ระบบก็จะบันทึกข้อมูลเรียบร้อย ค่ะ